นมัสการพระคุณเจ้าที่เคารพอย่างสูง ท่านคณะกรรมการ และท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่าน จิตอาสาพัฒนาตนพัฒนาชาติ ประชาราษฎร์เรืองธรรมเลิศล้ำผล จิตอาสาพัฒนาไทยไม่อับจน ยอมส่งผลให้สังคมอยู่ร่มเย็น สามัคคีธรรมนำจิตอาสา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 แม้ว่าวันนี้ พระองค์จะจากพวกเราไปเป็นเวลา 7 ปีแล้วก็ตาม พระองค์คือบุคคลต้นแบบ ทั้งแบบแผน แบบอย่าง และแบบฉบับ ในเรื่องจิตอาสาพัฒนาชาติไทย พระองค์จะเสด็จไปทุกที่ ทุกแห่งหนที่มีประชาชนเดือดร้อน ในพระหัตถ์จะมีเพียงแผนที่เก่าๆ ไม่มีวิดีโอคอล ไม่มี GPS แต่พระองค์ก็เสด็จไปถูกไปถึงเสมอ ภาคเหนือทรงไป ภาคใต้ทรงถึง ภาคอีสานทรงเหยียบย่าง ภาคกลางทรงเยี่ยมยน พระองค์ทรงตระหนักดีว่า ความทุกข์ของประชาชนคือความทุกข์ของแผ่นดิน จะให้พระองค์เป็นสุขอยู่อย่างไรเล่า ในเมื่อประชาชนของพระองค์ยังเดือดร้อนอยู่ จะให้พระองค์เสวยอิ่มได้อย่างไรเล่า ในเมื่อพสกนิกรของพระองค์ยังหิวโหยอยู่ จะให้พระองค์บรรทมหลับสนิทได้อย่างไรเล่า ในเมื่อประชาชนของพระองค์ยังไร้ที่อยู่อาศัย ในหลวงรัชกาลที่ 10 พระองค์ทรงนำมาสืบสาน รักษา ต่อยอด พวกเราชาวไทยจะสืบสานงานของพ่อตลอดไป โดยยึดหลักสังคหวัตถุธรรม 4 ประการดังต่อไปนี้ 1. จิตอาสาที่ดีต้องมีทาน คือการให้ ให้ด้วยใจ ให้ด้วยรัก ไม่มีบ่อน้ำใดที่จะให้ความชุ่มฉ่ำได้นานแสนนาน เท่าความมีน้ำใจให้กันและกัน ที่สุดของการให้ คือให้โดยไม่หวังผลตอบแทน ให้ด้วยความจริงใจ ทะทะมาโนปิโยโหติ ผู้ให้ย่อมเป็นที่รักของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย เมื่อมีจงรู้จักให้ ให้อาหารแก่คนกำลังหิว ให้ยาแก่คนที่ป่วยไข้ ให้กำลังใจแก่คนที่ท้อแท้ใจ และธรรมะแก่คนที่กำลังทุกข์ใจ ให้ความรักต่อเพื่อนมนุษย์ ให้เมตตาต่อผู้ยากไร้ ให้อภัยต่อผู้ที่ผิดพลาด ให้โอกาสต่อผู้มีความหวัง แบ่งปันเพื่อการเปลี่ยนแปลง ทุกๆการให้สร้างการเปลี่ยนแปลงเสมอ โลกจะเปลี่ยนแปลงเมื่อเราแบ่งปัน โลกนี้กว้างใหญ่สำหรับคนใจกว้าง โลกนี้อ้างว้างสำหรับคนใจแคบ โลกนี้คับแคบสำหรับคนเห็นแก่ตัว โลกนี้ไม่น่ากลัวสำหรับคนเสียสละ 2. จิตอาสาที่ดีจะต้องมีปิยวาจา เจรจาอ่อนหวาน สมานสามัคคี อยู่คนเดียวให้เก็บอารมณ์ อยู่กับสังคมให้เก็บอาการ อยู่กับคนพาลให้เก็บวาจา คนบางคนน่ากลัวกว่าโควิด พออยู่ใกล้ชิดชอบพ่นพิษใส่ผู้อื่น โบราณว่ามดตายเพราะหลงน้ำตาล คนตายเพราะหลงคำหวาน ส่วนคนที่พูดไม่คิด ตายเพราะปากตัวเอง คำพูดของคนเป็นได้ทั้งดอกไม้ เป็นได้ทั้งยาพิษ คำพูดที่ไม่ได้ผ่านความคิด อาจทำให้มิตรกลายเป็นศัตรู ไม่พูดให้ใครต้องเจ็บช้ำ ไม่ทำให้ใครต้องเสียหาย ไม่คิดจะผิดร้ายใคร นี่คือหัวใจของนักจิตอาสา ชมคนด้วยวาจา มีค่ายิ่งกว่ามอบไข่มุกให้เป็นของขวัญ ทำร้ายคนด้วยวาจา สาหัสยิ่งกว่าทิ่มแทงด้วยหอกดาบ พูดไม่คิดเพียงไม่กี่วินาที อาจทำให้เสียสิ่งดีๆไปตลอดชีวิต การพูดแต่ละครั้งไม่ควรทำให้ผู้อื่น เสียใจ เสียหาย เสียหน้า เสียความรู้สึก วันนี้มีโอกาสพูด จงพูดให้ดี วันนี้มีโอกาสคิด จงคิดให้ดี วันนี้มีโอกาสทำ จงทำแต่สิ่งที่ดีๆ 3. จิตอาสาที่ดีจะต้องมีอัตถจริยา คือประพฤติตนให้เป็นคนมีประโยชน์ต่อสังคม ประเทศชาติ นักจิตอาสาที่ดีควรบำเพ็ญประโยชน์3ชั้น บำเพ็ญประโยชน์ตน ประโยชน์ท่าน และประโยชน์โลก อยู่เพื่อตัวเอง อยู่แค่สิ้นใจ อยู่เพื่อคนทั่วไป อยู่คู่ฟ้าดิน นกต้องมีขน คนต้องมีพวก คำว่าพวก แปลความได้ว่ามาจากรากศัพท์ พอพาน พึ่งพาอาศัยได้ วอแหวน ไว้วางใจได้กอไก่ เกรงใจและให้เกียรติซึ่งกันและกัน 4. จิตอาสาที่ดีจะต้องมีสมานัตตา คือเสมอต้นเสมอปลาย รู้จักวางตัววางตน ถือวิสาสะก็หมองมัว ถือตัวก็วุ่นวาย ถือสาก็หนักใจ ในโลกใบนี้จะมีอะไรที่ถือแล้วสบายใจเท่าถือศีลธรรม คนเก่ง เก่งแบบไหนที่ใครๆต้องการ คนเก่งที่เห็นแก่ตัว คือคนชั่วทำลายสังคม คนเก่งที่อยู่เฉยๆ คือผู้ละเลยไม่ช่วยสังคม คนเก่งที่มุ่งทำดี คือผู้สร้างศักดิ์ศรีให้แก่สังคม คนเก่งที่เสียสละ คือผู้ชนะใจตนเอง ลืมอะไรก็ลืมได้ แต่อย่าลืมตัว พูดอะไรก็พูดได้ แต่อย่าพูดสร้างศัตรู กลัวอะไรก็กลัวได้ แต่อย่ากลัวการทำดี ทิ้งอะไรก็ทิ้งได้ แต่อย่าทิ้งคนที่ดีกับเรา ทำอะไรก็ทำได้ แต่อย่าทำบาปกรรม ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านคะ คุณธรรมนำจิตอาสา ทำให้มากคือความดี มีให้มากคือน้ำใจ ให้ให้มากคืออภัย ลืมให้ไวคือความแค้น จำให้แม่นคือคุณคน ถือให้ทนคือสัจจะ การสงเคราะห์การแบ่งปันคือความสุขสันต์อันยิ่งใหญ่ เย็นฉ่ำคือน้ำจากฟ้า เย็นที่ล้ำค่าคือน้ำใจ น้ำทั้งสี่น้ำคือ น้ำกิน น้ำใช้ น้ำใจ น้ำคำ น้ำทั้งสี่น้ำนี้จำเป็นสำหรับนักจิตอาสาที่ดี ไม่มีบ่อน้ำใดที่จะให้ความชุ่มฉ่ำได้นานแสนนานเท่าความมีน้ำใจให้กันและกัน จิตอาสาจึงเป็น บวก ลบ คูณ หาร สมการชีวิต บวก ความรักความเมตตาให้เป็นหนึ่ง ลบ ความขัดแย้งความเกลียดชังให้เหลือน้อย คูณ ความดีหน้าที่การงานให้ยิ่งใหญ่ หาร แบ่งกันกินแบ่งกันใช้ รักกันเหมือนพี่ ดีกันเหมือนน้อง ปรองดองกันเหมือนญาติ อยู่อย่างฉลาดไม่ขลาดสามัคคี สุขในโลกนี้ ดีในโลกหน้า อย่างแน่นอนค่ะ